ถ้าเกิดว่าปืนที่ยิงในนัดแรกเป็นระบบแบบ double action กับปืนที่ยิงในนัดแรกที่เป็นระบบแบบ single action เนี่ยความเร็วนะผมแล้วก็ความแม่นยำเนี่ยในนัดแรกเนี่ยมันจะต่างกันขนาดไหนทำการลองยิงแบบ double action กันก่อนนะครับผมโอเคทำการบรรจุนะครับผม ขึ้นลำแล้วก็ทำการลดเข็มแทงชนวน กลายเป็นปืนแบบ double action นะเก็บเข้าซอง นัดที่สี่ นัดที่ห้านะครับ เดี๋ยวลองไปเช็คเป้าดูนะครับผม อันนี้เป้าที่ระยะประมาณ เจ็ด เมตรด้วย double action นะครับผมเละเทะพอสมควรนะครับผม อันนี้ที่ผมบอก miss นะครับผมนัดแรกนะฮะ นัดแรกเห็นว่ามันอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็หลุดมาตรงนี้นะฮะอีกสามนัดเข้าโซนนะฮะ กลายเป็นว่าหลังจากลองยิงนะครับผมอันนี้นัดที่หนึ่ง นัดที่สอง นัดที่สามนัดที่สี่นัดที่ห้านะฮะ